สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่าน Edgefield Street Food นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Edgefield Road นะฮะ quest ก็จะมีหลบหนีระหว่างการจับกลุ่ม repel แล้วก็ใช้เทียนนะครับไปเหมือนเดิมเหมือนเดิม ผมจะเอา headgear tier 3แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็กล้อง EMF นะครับ ลุย มาครับ เดี๋ยวเราจะหากระดูกก่อนเลยนะครับ กระดูกแล้วก็เบรกเกอร์ แล้วก็ตามด้วยห้องผีนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มี ห้องน้ำไม่มีครับ ห้องน้ำเงียบกริบ โอเค ห้องซักผ้าไม่มีครับ กระดูก โอเค น่าจะเป็นใต้ดินไม่ก็ชั้น2แล้ว กระดูกเนี่ย เบเกอร์เฮ้ย โอเค เจอตัวแล้วฮึบ โอเค มันอยู่นี่นะครับ เราก็โรยไปเลยนะฮะรู้เรื่อง ไอตัวนี้มันไม่ใช่เรทนะครับ โรยเลยครับ โอเค ไปหาเบเกอร์กัน ไม่ใช่เรทนะตัวนี้ โอเค ถ้าเป็นไปได้ ขอให้กระดูกอยู่ใต้ดินด้วยเถิดสาธุ โอ้โห อยู่ชั้นบนแล้วอย่างเงี้ย อยู่ชั้น2แล้วนะฮะสำหรับกระดูก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอากางเขนมาวางนะครับ เหยียบยาง ขอบคุณครับ โอเค มาเหยียบให้ผมแล้วปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมเอากางเขนมาวางด่วนๆเลยครับตอนนี้ ให้ไวให้ว่อง อย่าลืมนะว่าอันนี้เป็น insanity เวอร์ชันศูนย์หลักฐานนะครับ ถ้าคุณชะล่าใจเมื่อไหร่ คุณอาจจะโดนผีเซ็ตหย่อก็เป็นได้ ก็เป็นได้อีกแล้ว <laughs> คำนี้ ผมจะเอาอะไรไปดีอะคิดแป๊บนึงนะ เอาเทียนละเอ้ยไม่ใช่เทียนครับเป็นตะเกียงขออภัย เพราะเรามี quest ไง ใช่เรามี quest โอ้ my god ไม่ได้ถือกล้องครับพี่ โอ้โห อีเวนต์ไม่ดูตามม้าตาเรือเลย ไอ้บ้าเอ้ย ดูมันอีเวนต์ดิครับรับไม่ได้ เป็นเรื่องปกติของเกมนี้นะครับ ที่เวลาผู้เล่นไม่ถือกล้องนะครับ ผีก็มักจะอีเวนต์แบบนี้ครับ อีเวนต์บ่อยซะด้วย ขยันอีเวนต์ซะเหลือเกินน่ะ เอา motion มาดีไหมอ่ะเอามาก็ดีครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะดู Yurei ด้วยนะครับ เราต้องดู Yurei ด้วยนะ ผมบอกให้สาระ สาระไม่เอาสาหร่ายโอเค ทำไมไม่เอาสาหร่ายอ่ะอ๋อเดี๋ยวอร่อยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวอร่อยนะเดี๋ยวอร่อย อะไรเนี่ย ปิดเบเกอร์เหรอ โอเคตัวนี้ไม่ใช่จินนะครับตัดไปเลย มันไม่ใช่จินตัวนี้มันตัดเบเกอร์ไปแล้วผมว่าเปิดบันไดเอ๊ะ ผมว่าเปิด ประตูใต้ดินดีกว่ามันจะได้แบบ เดินขึ้นลงสะดวกหน่อยครับ เปิดโอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปหากระดูกก่อนตอนนี้ อ๋ออยู่นี่ครับสวยแชะโอเค ผ่าน motion ยับเลยครับ เป่าตะเกียงแล้ว ก็จะเหลือ repel กับล่านะครับ ผมว่าปิดเถอะมาดูเกะกะกันไม่รู้ประตูแหละโอเคเราเอาธูปมาเตรียมไว้เลยครับตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ มาจุดที่ผมจะเล่นธูปนะครับก็จะมี แน่นอนแหละผมจะเล่นในห้องซักผ้านะครับ เพราะห้องซักผ้ามันปลอดภัยสุดแล้วสำหรับผมอะ เอามาวางเลยครับ ติดตัวไว้หนึ่งก็ยังดีนะผมว่า แล้วทีนี้เราก็ไปหาอะไรก็ได้ที่มันให้แสงสว่างนะครับซึ่งผมจะเอา ตะเกียงอีกอันนึงมาไว้ในห้องของผมนะครับ มันจะได้สว่างไงเพราะผมจะเล่นตรงนี้นะครับ มันเป็นที่เล่นประจำของผมอยู่แล้วว่ะตรงเนี้ย โอเค นี่นะครับเอาไว้ข้างในเลย สว่างสวัยสวย ผ่าน motion ยับเลยนะเนี่ย โอเคครับ อุ้ยไม่แล้วเหรอ ตัดเฉดเลยครับโอ้ถือว่าไม่เร็วนะครับเนี่ยไอผีตัวนี้ ตัวอะไรวะ อยากจะรู้เหลือเกินว่าเจ้าเป็นตัวอะไร Show yourself Show yourself อีเวนต์ดิอีเวนต์ดิ เดี๋ยวผมไปเอากล้องวิดีโอมานะครับเพราะว่า ผมจะดู Mimic นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือตอนนี้เรายังมีโอกาสดูอยู่ไง เดิน Mimic อะ ผมจะเช็คไง มันอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามี Mimic ก็รู้เรื่องเลยครับมี Ghost Orb ก็ รู้อะรู้เรื่องเลย โอเคไม่เจอ Ghost Orb นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะตัด The Mimic ออกไปเลย เฮ้ย ติดป่ะ อู้สวยตัวนี้ไม่ใช่ Phantom นะครับสวยเลยสวยเลย Mimic ไม่ใช่นะครับตัดทิ้งไปเลยโอเค ว้าวมันไหม้แล้วนะฮะโอ้ my god โอเครูปเต็มแล้ว เดี๋ยวผมว่าแต่ผมคิดว่าผมจะเหยียบ เฮ้ย what the ยูเรอย่างนั้นเหรอจ๊ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันจะเซ็ตยอมแล้วโอ้โหมันมาก่อนด้วยเฮ้ยไม่ต้องรักกันขนาดนี้ก็ได้โอ้ my god โอ้ my god ไม่ต้องรักกันขนาดนี้ก็ได้นะจ๊ะ โอเคทุกคนผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นยูเรนะครับเพราะว่ามันปิดประตูหน้าบ้านได้นะครับแล้วก็ปิดสนิทซะด้วยนะครับก็ตามนั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะโอเคผมคิดว่าผมจะเอากางเขนออกไปเลยนะครับเพราะว่ากางเขนไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วในตอนนี้ เพราะว่าผมต้องการจะเล่นเกมเร็วนั่นเองนะฮะ เปิดไฟดิ มืดว่ะ ขยันอีเวนต์เหลือเกินน้องเอ้ย ขยันอีเวนต์จะเหลือเกิน เอาออกเลยเนี่ย เอามาวางทับตัวจะมีประโยชน์กว่านะครับเอาจริงๆแล้ว สาบ เฮ้ย มันตามว่ะเจโดมันอ่าวเรื่องไอ้ผีตัวนี้มันอ่าวเรื่อง มันตามผมมาทุกคนโนโน อดีมาดีแน่จริงก็มาสิวะผมจะยืนตรงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าผีตัวนี้เป็นยูเร แต่ถ้าเปิดมาแม่งวิ่งเร็วแม่งก็แปลกๆอยู่นะครับเกมนี้ ทับตัวเลยวะ แม่งทับตัวผมเลยว่ะทุกคน เกิดทับตัวเลยโอ้ my god เรียบร้อยโดนสมัครแล้วครับ สวยอยู่แล้วฮะ โอเค โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นยูเรนะครับ โอ้ my god โอเคไปออกดีกว่าครับ แต่ตัวนี้มันตามเก่งจัดเลยนะ โอเคครับตัวนี้ก็เป็นยูเรนะครับก็ตามนั่นแหละ มันปิดประตูหน้าบ้านสุดไง ก็รู้อยู่สบู่ไทยนะครับว่ามีผีตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ Yurei นะฮะ โอเค รูปถ่าย80 ดอลนะครับ โอ้โห ได้เงินมาทั้งหมด 3,544 บาทนะครับ เวลาที่ทำได้ 8 นาที 39 วินาทีนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่โคตรจะเร็วเลยนะฮะ น่าจะเร็วที่สุดในตั้งแต่ทำช่องมาแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้ แล้วก็เป็น no evidence ด้วยนะครับ ซึ่งมันอีเวนต์ไปทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ซึ่งมันอีเวนต์ถี่มากๆ อารมณ์เหมือน Banshee เลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ แต่ถ้ามันไม่ปิดประตูสุดหน้าบ้าน ผมอาจจะตีเป็น Banshee ก็เป็นได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ โอเค โคตรเร็วเลยเกมนี้แม่งเร็วจัดเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะฮะชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอ้ยเสียงอาจจะแปลกเล็กน้อย พอดีผมเพิ่งตื่น <coughs> อาจจะแบบเสียงเหมือนคนเป็นหวัดนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย